เมื่อช่วงเช้าวันที่ 26 มิถุนายนที่สวนพุทธรักษ์เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ภายหลังเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหนองแขมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพดีวิถีชีวิตใหม่ต้านภัยโควิดจากนั้นเดินทางมาในกิจกรรมเขตสัญจรร่วมปลูกต้นจำปี 5 ต้นซึ่งมีประชาชนที่มาออกกำลังกายร่วมในกิจกรรมด้วย ซึ่งในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ผู้ว่าชัชชาติสวมบทนักหวดลูกขนไก่ร่วมกับรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงเล่นกับประชาชนที่มาร่วมออกกำลังกายและยังสวมบทนักยัดห่วงโชว์ลีลาการเล่นบาสเกตบอลและการชูตส่วนผลออกมาจะเป็นอย่างไรนักกีฬาระดับทีมชาติเห็นแล้วจะว่าอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันค่ะ
กี่แต้มดีครับอาจารย์ เล่นกี่แต้มดีครับ ตีแบตเฉยครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วครับก็5ต้นนะจำปี5ต้นเลยคุณผู้ชม6ต้น6ต้น เอา บืดเฉยคุณผู้ชมครับ อาจารย์วิษณุบอกว่าอาจารย์เป็นนักแบดเก่านะคุณผู้ชม เราปลูกต้นไม้กันมาแล้วนะ วืดเฉย โอ้โหอาจารย์วิษณุ มีเทคนิคครับเรียกได้ว่า ได้กลิ่นมือเก่าโอ้โหโอ้โหวืดอีกแล้วคุณผู้ชมน่าจะต้องใส่แว่นสักนิดหนึ่ง อาจารย์วิษณุ จันโอ้โหเอาสวย เอา โอ้โหเรียบร้อยครับแต้มเป็นฝั่งของทีมผู้ว่าครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเพิ่งอาบน้ำมาเหงื่อแตกอีกแล้วคุณผู้ชม เอา ลุยเอาละครับโบกสะบัดพัดปิวหายเลย เอา เหมือน คุณผู้ชมครับได้
ดีนะ เน็ตมันใหม่อย่างนี้ป่ะเลยเพิ่งก็เปลี่ยนเนี่ย
เล่นนานแล้วครับ
เหรอ อ่ะดูอ่ะ ได้ทุกอย่างอันเนี้ย
พูดถึงบาสอาจารย์ชำนาญมากนะครับ
ลูกใหม่ลูกบอลใหม่มากเลยเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูอาจารย์เล่นบาสนะ ผมเคยเห็นสเต็ปอาจารย์แล้วคุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นตอนที่เราไปที่ดาดฟ้าฟอร์จูนอาจารย์ได้โชว์สเต็ปไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่า นักบาสเก่าแน่นอนครับ
ไม่นานไม่ได้เล่น อะไรนะ อ่ะ ดูไม่ได้ขึ้นมาแล้วไอ้หมู
มาเลยครับอาจารย์
เล่นไม่เหรอ
อ่า
นี่ไม่ต้องตบมากยิงแค่นี้ไม่หลงก็แย่แล้วท่านผอแหม
นี่ดูสเต็ปดูสเต็ปอาจารย์ lay up lay up โชว์ไปหนึ่ง
ไม่ก็อย่างนี้อะไรอ่ะ
ก็จริงๆถ้าเป็นผมก็เขินอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ต้องขนาดนี้
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
ชัวร์ครับชัวร์
ไม่ชัวร์ ไม่มีใครมาเล่นผมเลย
เฮ้ยนี่บาสซ้อมครับอาจารย์
หาคนมาเล่นหน่อยไหม
นี่บาสซ้อมบาสซ้อม
เอ้าเอ๊ะมา
เดี๋ยวกลัวลง เอาเลยนะครับ
โอ้
ดูมัน โอ้
ไม่ลงนะครับ
มาดิ
โอ้โหเรียกได้ว่าเบี้ยวเลย
นี่คือ KPI ผู้บริหาร เอาเรื่องขอเกณฑ์นี่ไงคนเชียร์ คนเชียร์มาก ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น
อ๋อโอเคหนองแขมครับคุณผู้ชม
ระวังลื่นนะ
เอาออกแรงกัน ผมว่าลงที่ผมแน่ๆผมว่าแล้วลงที่ผมแน่ๆเลย
พี่โจ้พี่โจ้
นี่นักบาสเก่าคุณผู้ชมนักบาสเก่าโอ้เน่ นักบาสเก่าครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเตรียมรับลูกครับเตรียมรับลูก โอ้โห ลงนะคุณผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ยิงขำๆกันครับคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ